สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างไฮเดนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบาเยิร์นคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามบรุเซียพาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 16 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านไฮเดนไฮม์ฟอร์มยังไม่นิ่งเลยครับแพ้มา 2 เกม ติดจนต้องกลับมาลุ้นหนีตกชั้นอีกรอบกุนซืออย่างแฟรงค์ชมิดเอง ก็ยังคงต้องใช้ผู้เล่นหน้าเดิมลงสนามเพราะทรัพยากรค่อนข้างจำกัด โดยเฉพาะเบเนดิกคิมเบอร์ที่ถูกดันขึ้นมาเล่นกลางรับแล้วทำผลงานได้น่าพอใจ ก็มีลุ้นลงตัวจริงอีกนัดส่วนเกมรุกเสียหายเหมือนกัน เพราะไม่มีบูดูซิซิวาเซ่ที่เจ็บเข่าทำให้วันนี้น่าจะเป็นอาเดรียนเบกกับมาวินเพียริงเกอร์ที่ต้องช่วยกันหาทางเจาะตาข่ายให้ได้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนบาเยิร์นกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกต้องบอกเลยว่ากำลังใจน่าจะตกนิดหนึ่ง หลังเพิ่งตกรอบแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และมันก็ลากยาวเป็นไม่ชนะมา 3 เกมติดเข้าไปแล้ว แม้จะยังมีตัวเจ็บหลายรายแต่ข่าวดีคืออาจมีการปรับทีมเล็กน้อย โดยอเล็กซานดาร์ พาฟโลวิชกับคิงลี่โคมันน่าจะได้ลงตัวจริง และที่ขาดไม่ได้เลยคือแฮร์รี่เคนเจ้าของสถิติ 33 ประตูในลีกที่ยังคงเป็นความหวังเบอร์หนึ่งในการทำประตู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ไฮเดนไฮม์จะมาในระบบ 3-1-4-2 นำทีม โดยเควิน มุลเลอร์ มานอน บูธ พาทริก เมนากา ทิมเซียสเลเบิร์น เบเนดิก คิมเบอร์ โอมาตราโอเร ยานชอปเนอร์ นิคลาส ดอต ฟรานคราซิก อาเดรียน เบก มาวิน เพียริงเกอร์ บาเยิร์นจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยโยนัส อูบิก คอนราด ไลเมอร์ เอริก ไดเออร์ คิมมินแจ โยซิป สตานิซิต โยชัว คิมมิก อเล็กซานดาร์ พาฟโลวิช ไมเคิล โอลิเซ่ โทมัส มุลเลอร์ คิงลี่ โคมัน แฮร์รี่ เคน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านไฮเดนไฮม์ชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 17 ประตู คู่นี้ดูแล้วบาเยิร์นเหนือกว่าชัดเจนครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าไฮเดนไฮม์เล่นในบ้าน แถมกำลังดิ้นรนหนีตกชั้นแบบสุดทางเกมแบบนี้มักเต็มไปด้วยแรงฮึด และความไม่แน่นอนยิ่งงอทีมเยือนเพิ่งกรำศึกหนักมาด้วยสภาพร่างกายอาจไม่เต็มร้อยโอกาสพลิกมีให้เห็นเหมือนกันแต่จะพอมีแต้มไหม ต้องลุ้นสุดตัวเลยครับ เปอร์เซ็นต์ที่ไฮเดนไฮม์จะชนะอยู่ที่ 20% เปอร์เซ็นต์ที่บาเยิร์นมิวนิกจะชนะอยู่ที่ 5% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15% จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าไฮเดนไฮม์เปิดบ้านแพ้บาเยิร์นมิวนิกไปด้วยประตู1-3 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการลาลิกาสเปน โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซลตาบีโก้คู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโอลิมปิกลุยคอมปานี้ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ1ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านบาร์เซโลนายังมีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนะครับ โดยเฉพาะแบ็กซ้ายอย่างอเลคานโดนบันเด้ที่เจ็บแฮมสตริงยังไม่พร้อมลงสนามคาดว่าคงต้องรอกันจนถึงปลายเดือนนี้ถึงจะกลับมาได้เลยเป็นหน้าที่ของเกราดมาตินที่น่าจะได้ลงเล่นแทนไปก่อนส่วนผู้เล่นหลักอย่างมาร์ค อันเดรแทสเตเกน มาร์คเบอร์นันแล้วก็มาร์คกาซาโดยังอยู่ในช่วงพักฟื้นเหมือนเดิม แกนหลักเกมรุกวันนี้ก็ยังเป็นหน้าเดิมจากเกมล่าสุดที่แพ้ดอร์ทมุนด์โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยืนหน้าเป้าขนาบด้วยลามินยามาลและราฟินญา มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซลตาบีโก้กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านเซลตาบีโก้เจอปัญหานิดหนึ่ง ตรงที่คานสตาเฟลกองหลังตัวหลักเจ็บมาจากเกมที่แพ้เอสปันยอนก็เลยลงไม่ได้แน่นอน ยังดีที่เป็นรายเดียวที่หายไปคนอื่น ยังอยู่กันครบวิลเลียสเวตเบิร์กตัวรุกดาวรุ่งก็เริ่มฟิตกลับมาแล้ว แต่ยังน่าจะเป็นแค่ตัวสำรองเหมือนเดิม เกมนี้น่าจะใช้ชุดเดิมกับแมตช์ล่าสุดเป็นหลัก โดยมียาโก้อัสปาดแนวรุกตัวเกาเหยือนเป็นหัวใจในแนวหน้า และมีฟรานเบลตรานยืนเก็บกวาดอยู่หน้าแผงหลัง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ บาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยวอยเซียกเชสนี ชูคุนเด เปาคูบาซี โรนันอาราโค เกราดมาติน กาบี เฟรงกี้เดยอง ลามินยามาน เฟมินโรเปส ราฟินยา โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เซลตาบีโกจะมาในระบบ 4-1-4-1 นำทีม โดยบินเซนเต้ กูอิตา คาบีโรดริเกรส คาร์ลอส โดมิงเกส มาโกส อลองโซ ออสการ์ มิกิซา ฟรานเบลตราน เซคิโล การเรรา ยาโก อัสปาร์ อูโก โซเตโล อันฟอน กอนซาเลส ปาบนดูราน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านบาร์เซโลนาชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 7 ประตู บาร์ซ่าเพิ่งผ่านเข้ารอบรองยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็จริงแต่พอกลับมาเล่นลีกก็ต้องลุยต่อเพราะแต้มตาม หลังจากฝูงอย่างมาดริด อยู่ 4 คะแนน ยังมีลุ้นแชมป์เต็มตัว โดยเฉพาะในบ้านพวกเขาจัดว่าแข็งโป๊กชนะ 6 จาก 7 นัด หลังยิงรวม 20 เสียแค่ 2 ลูกโอกาสคว้า 3 แต้ม ในเกมนี้ก็ยังมีสูงแต่เซลตาเองก็มาแบบไม่ธรรมดาชนะถึง 3 จาก 5 เกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียว ใน 9 นัดที่ผ่านมาแถมนอกรังก็เหนียวแน่นเสมอถึง 4 เกมรวดหนึ่งในนั้น คือการบุกไปยันเสมอแอตมาดริดมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นแม้บาร์ซ่าจะเหนือกว่าแต่ด้วยความล้าและความมั่นใจของทีมเยือนเกมนี้ไม่น่าจะขาด เปอร์เซ็นต์ที่บาร์เซโลนาจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่เซลตาบีโกจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าบาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอเซลตาบีโกไปด้วยประตู 1-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างนิวคาสเซิลคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามวิลล่าปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 7 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรีเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือน ชนะเปแอสเช 3-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าฟอร์มกำลังสดแบบสุดๆ ส่วนเรื่องความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ ไม่มีนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มทุกคน พร้อมรบแบบจัดเต็มเกมรุกยังคงมีโอลิวัตกินเป็นหน้าเป้า และได้ตัวสนับสนุนอย่างมอร์แกนโรเจอร์ มาโกอาเซนซิโอแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดที่พร้อมจะปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 3 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 5 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 16 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวก็กำลังมั่นใจไม่แพ้กันหลังเพิ่งถล่มคริสตัลพาเลสไปแบบเละเทะ 5-0 ในเกมลีกกลางสัปดาห์แถม ไม่มีใครเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มนอกจาก 3 แนวรับตัวเดี้ยงเดิมอย่างจามาลาเซล สเวนบอตมัน และลูอิส ฮอนส่วนแนวรุกยังจัดเต็มเหมือนเคยมีจาคอบเมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิซัก และฮาวิบานเป็นสามประสานแดนหน้าลงล่าตาข่ายต่อเนื่อง 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ แอสตันวิลล่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยเอมิเลียโน มาติน อันเดรส กาเซีย เอสรีคอนซา ไทโรนมิง เอียนมัตเซน บูบากากามารา อามาดูโอนา ดอนเยลมาเลน มาโกอาเซนซิโอ จาคอบแรมซี่ โอลิวัตกิน นิวคาสเซิลจะมาในระบบ 4-3-3 นำทีม โดยนิกโป๊ป คีแรนทริปเปียร์ ฟาเบียนชา แดนเบิร์น ติโนลิฟราเมนโต บรูโน่ กิมาไร ซานโดโตโตนี โชเอลินตัน จาคอบเบอร์เมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ซา ฮาวิบาน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 11 ประตู ต้องบอกว่าน่าสนใจสุดๆ เพราะทั้งสองทีมฟอร์มกำลังร้อนแรงวิลล่าชนะ 4 นัดติดในลีกส่วนนิวคาสเซิลก็ฟอร์มโหด ไม่แพ้กันชนะรวด 5 นัดยิงรวมกันไป 15 ประตูและเก็บคลีนชีทได้ถึง 3 นัดถือว่าผลงานกำลังเข้าฝักสุดๆ ที่สำคัญคือ 3 ครั้งหลังที่เจอกันนิวคาสเซิลกินเรียบหมดยิงยับตลอดแม้ตอนนี้วิลล่าจะเล่นในบ้านและกำลังมั่นใจแต่ความกระหาย แต้มของทีมเยือนเพื่อรักษาพื้นที่ท็อปโฟร์บวกกับความมั่นใจที่สะสมมาน่าจะทำให้เกมนี้สนุกสูสี และโอกาสที่ทีมเยือนจะมีแต้มกลับออกไปนั้นมีสูงเลยทีเดียว เปอร์เซ็นต์ที่แอสตันวิลล่าจะชนะอยู่ที่ 35% เปอร์เซ็นต์ที่นิวคาสเซิลจะชนะอยู่ที่ 40%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแอสตันวิลล่าเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลไปด้วยประตู 1 ประตูต่อ 2 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ